ตกได้ตกดีจ้า เบิ่งแหน่ โพดโพบักโมบักแตง ต้นไม้ตอนนี้แม่เบิ่งแหน่จ้า <laughs> เฮ้ย ปกติแล้วก็สิบางทีมายืนอยู่ระเบียงนี่ก็สิเห็นเนาะจ้าเนาะ ว่าถ้าเบิ่งเด้อจักหน่อยนี่ ต้นไม้ก็สิ หิมะสิเป็นใบไม้แทนแม่นบ่จ้า พุ้นนะ เบิ่งแหน่ เห็น คักแน่บ่จ้า <laughs> โอ้ย โพดโพบักโมบักแตง ตกได้ตกดี ตกอยู่หมดมื้อหมดเว็นเบิ่งแหน่ ต้นไม้ก็จั่งซี้ล่ะจ้า บาดนี้ ใบไม้ก็คือหิมะ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นเช้านี่ บ่แม่นแต่มื้ออื่นเช้า คือมื้ออื่นนี่หมดมื้อ หนักกว่านี้อีกจ้า อันนี้ก็หมดมื้อ แต่ว่ามื้ออื่นพุ้นน่ะ สิท่วมคักกว่านี้ เพราะว่ามันตกคักตกแน่ ตกได้ตกดีแม่จ้า เบิ่งแหน่ มื้ออื่นสิลงไปไลฟ์ให้แม่ๆ พ่อๆ เบิ่งเนาะจ้าเนาะ สิลงไปไลฟ์ให้พี่ๆ น้องๆ บ่แม่นไลฟ์ให้เบิ่งดอก คือสิไปไลฟ์สด แล้วก็ย่างไปให้เบิ่งนำกัน ย่างสิลองเบิ่งว่าสิได้จักนาทีเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่จ้า กะโพดโพบักโมบักแตงอีหลีเด้ พุ้นน่ะ จักหน่อยคริสต์มาสนี่ก็สิย่าง คนก็สิย่าง ถือของขวัญดงเด้งดงเด้ง โพดโพเนาะจ้าเนาะ เอ้ย โห อะ แค่นี้ละจ้า เข้าบ้านก่อน บ่ไหว มันเย็น <laughs> มันเย็นคักเย็นแน่ แต่ว่าก็อยากให้พี่ๆ น้องๆ ให้พ่อๆ แม่ๆ เบิ่งเนาะจ้า ว่านี่ล่ะ นี่ยังทันเข้าหน้าหนาวเด้จ้าเนี่ย ยังบ่หนาวนี่ เริ่มนะ เริ่มหนาว แต่ว่าเข้าหน้าหนาวจริงๆ ก็ถ้าเบิ่ง 3 เดือนที่หนักๆ แบบเนี่ย คือเดือนมกรา เดือนมกรา แล้วก็เดือนกุมภา แล้วก็มิถุนา คือสิหนักมากเลย หนักกว่านี้อีก หลังจากนั้นก็สิห่างๆ ก็สิมีตลอด แต่ว่าสิบ่หนาปึ๊กแบบนี้เนาะ ก็จนมาฮอดพุ้นละ เดือน 5 กลางๆ เดือน 5 ก็สิเริ่มหิมะเริ่มละลายแน่เนาะจ้า เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน มื้ออื่นพ้อกันเนาะจ้าเนาะ ในไลฟ์สด สวัสดีจ้า